เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม กายเอาเลยเมื่อกี้นิ้วโดนปุ่มกดออกครับ <coughs> อาจจะมีเสียงไอนิดนึงนะพอดีช่วงนี้ผมเจ็บคอสลีติดคอนิดนึงครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะ อ้าวทำไมบินลืมไปแม่งต้องกดค้างด้วยโทษ ถึงว่าทำไมบินไม่ได้ ขี้เกียจซื้อเรือ ก็เอาใครตีวะ ใครตีอะไรนะ คาเมฮาเมฮา อ้าว ตีแล้วเพ่นเอา ดูมันทำ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มาตีแล้วแม่งก็กิ้งหนีไปไหนแล้ว ไอ้สลามเวนเอ้ย อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะอันที่จริงมีนัดเล่นกับเพื่อนนะแต่ว่าแบบ จะเรียกยังไงอะคือ เพื่อนมันแบบ จะเรียกยังไง เพื่อนมันไม่ยอมคุยด้วยนะ ไม่พอไม่ตอบแชทแล้วก็ไม่รับสายรวมถึงในเกมก็ไม่ยอม พูดอะไรสักอย่างเลย ไม่ยอมพิมพ์อะไรสักอย่างดี เนี่ย แต่เพื่อนผมแบบไอ้ไหนวะ ออกเกมไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่หว่า <coughs> เหมือนจะออกเกมไปแล้วนะ 19Y แล้วก็มีขีดข้างล่างนะไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็01นะ เอาอีกแล้วลืมอีกแล้ว โอ้ซื้อเรือแม่งดีไหม เดี๋ยวดูหน่อยว่าบอสคาร่าเกิดยัง ลืมไปซะสนิทเลยว่ามีบอสคาร่า จะไม่ได้ตีบอสเพื่อเอาดาบคาร่าเลยไอดีลองแม่งได้ไปละ อ๋อ <laughs> เกมเก่าๆจริงด้วย เกมกาวตามชื่อเลย <laughs> ลืมไปแม่งเดทกับเก็บปุได้นี่หว่าลืม จะตาย อุ้ยบอสคาร่าเกิดแล้วนี่หว่า พิมพ์บอกแป๊บบอสคาร่าเกิดเผื่ออาจจะมีคนมาช่วยตี บอสคา ร่าเกิด มาตีเร็ว <coughs> เนี่ยแม่งจอยมาละ19วัยแล้วก็ขีดข้างล่างแล้วก็มี0เอา ผมยังอายุไม่ถึง13นะเอา อะไรเนี่ย เอาเด้อ เอา ไปวัดเดอะเฮกเองมาได้ไง เอาเมื่อกี้ไม่เห็นมาตี พอพิมพ์ใกล้เสร็จโอ้มาตีเลย เช็ด อะไรวะเกมยังดีเหมือนเดิมอยู่เลยกาวพิษ <laughs> บอสคาร่าเกิด มาตีเร็ว ทีนี้ไม่ลืมละ ปิดช่องแชทแป๊บกวาง เหมือนจะมีคนพุ่งเข้าไปหามันแล้วก็ พุ่งออกมาแล้วคาร่ามันก็เลยมาตีผมมั้ง โอเคแม่งมารอบผมละ อย่างน้อยลดเลือดนิดนึง เงี้ย อ่ะจะตาย เช็ดเช็ด อ่ะ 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 แอะ แตก เดี๋ยวผมว่าผมไปเซตจุดเกิดที่ ไออะไรนะ ที่ก่อนเริ่มต้นดีกว่าเอามีคนตีบอสคาร่าแล้วเอาของไม่ drop ด้วย เงี้ย ของไม่ drop เงินได้มาหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน8 ล้านเลย ไม่อยากตีบอสแซนนะไม่แน่อาจจะเกิดแล้วแต่ไม่ค่อยอยากตีบอสแซน ไม่อยากตีไอ้บอสไอ้โครงกระดูกอะ ไม่ใช่อะไรคือแม่งวิ่งหนีอะแม่งรำคาญ ที่มันวิ่งหนีไม่ใช่เลย มีผลสั่นสะเทือนกับผลฟีนิกซ์ กิฟก็ไม่อยากกิฟให้ใครอะงก <laughs> พิมพ์ไทยกันหมดเลย นี่ไงเพิ่งมาพูด เพื่อนผมชื่อปานะ ปา อาจจะมีคำหยาบนิดนึงเพราะว่าพูดกันภาษาเพื่อนนะ มึง มารับสาย กูเลยนะ ป่ามึงมารับสายกูเลยนะ เดี๋ยว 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 กู ให้ เงิน 8 ล้าน กับ ผล ซัน เดี๋ยวกูให้เงิน8 ล้านกับผลซัน ไม่ ไม่ ผม จะ ให้ เพื่อนผม อาจจะพิมพ์ยากนิดนึงเพราะว่า ไม่ชินนะเพราะว่ามือถือเพิ่งแบบ จะเรียกยังไง เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ <coughs> กิฟ ปุ่มอันนี้แม่งบัง โอ้ยเนาะ ไอ้ โคตรรำคาญเลยตีอยู่นั่นรู้ว่าตีไม่ตายก็ยังจะตี ลืมไปแม่งบอทมาทำงานตามปกติของมันแล้วกูก็ไปด่ามัน ช่างแม่งเถอะ ผลสั่นออกมา กิฟ แล้วก็ แต่ว่าชื่อไอ้ป่า 01 01อันนี้ไง 19Y01 แล้วก็ตามด้วยถือผล แล้วก็โอ้ยลูกสอง FF ไอเติ้ล กิฟฟุตแล้วก็ yes พิมพ์บอกมันแป๊บ ปากูเอ้ยลืมพิมพ์01โอ้ยน้อหมาสีเมียมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ย พิมพ์อะไรมันนักหนาวะเนี่ยโอ้โห กี่ข้อความ เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย อาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะ What the fuck อะไรวะเนี่ยอะ เย้ ผลมังกรสองผล เอาเรื่อง อยากได้อะแต่แม่งต้องหาผลมาแลกไอ้เหี้ยนี่แม่งงก แม่งต้องหาผลมาแลกถึงแม่งจะให้ ปากู ให้ เงิน กับ เอ๊ะ ผล มึงแล้วนะ <coughs> โอ้ย สเลดติดคอเยอะจังวะ เช็คเงินแป๊บให้มันแล้วจริงเปล่า อ๋อยัง ไม่ได้ให้นี่หว่า ใส่ชื่อมัน แล้วก็ อันนี้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ส่ง กิฟมันนี่ โอเค ทีนี้มันก็ได้เงิน8 ล้านกับอันนี้ผมไปละ ก็ผมก็ทำตามสัญญาที่มันบอกผมไว้ที่โรงเรียนนะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นน้องที่ เคารพผมมากนะ เคารพระดับที่แบบ เรียกผมว่าไอ้กายเลยนะทั้งที่ผมอายุ13มันอายุผมอายุ13มันอายุ11เริ่มเก่าๆละ เริ่มเก่าๆตามแมปละ <coughs> โอ้ย สเลดติดคอเยอะจังวะ นี่ปากคนหรืออะไรวะโอ้สเลดติดคอโคตรเยอะ บ่อยด้วย ผมมีอยู่นะผลฟินิก ผมยังไม่มีดาบยูรุแบบปกติเลยนะขนาดเฟกยูรุผมยังไม่มีเลย ผม เอา ดูมันทำดูมันทำ ไอ้เชี่ยนี่ โอ้โห อะไรของมันนะ อะไรวะเนี่ย เพื่อเชี่ยอะไรเนี่ย ตีก็เข้าอย่างนี้ตีก็เข้านิดเดียว เลงแป๊บ น่าจะลวงมั้ง skill เดียวอัพตันนะ ยิงแม่ง คาเมคาเมฮ่า ปิ้ว แตก เกรียนแม่งเลย เอ้าไอ้ยังไม่ตายอ่ะ อ๋อ นี่หรือมัน save ไว้เกาะใกล้ๆวะ เอาไม่หายไปไหนวะ What the fuck ตายแล้วเหรอ อ๋อมัน save ไว้เกาะใกล้ๆนี่เองหรือ มันหนีนี่เองไม่ใช่ save ไว้เกาะใกล้ๆบินแป๊บ โง่ บินมาตีบอสอยู่ดีๆไอ้เหี้ยแม่ง ตีกูเฉยเอาแล้วมันก็ ตกน้ำตายใช่ไหมนั่นนะ อะไรวะคนไทย คนไทยเป็นเหี้ยเลย นะขนาดบินผ่านมันยังจะอุตส่าห์นี้ใช้ skill ใส่ผมโอ้ เจริญพรญาติโยม คามิฮามิฮา ปิ้ว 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 อะไรวะปิ้ว เหมือน มันจะไม่โดนแฮะ อะไร อะไร อะไรนี่ โอ้ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ตีเรื่อยๆอ่ะ ตีเรื่อยๆมันก็เจ็บนะ แต่ถ้าตีพักตีพักไม่ค่อยเท่าไหร่ มุมมันดีอ่ะ มุมมันได้อ่ะมุมที่มันเล่นอ่ะ มุมที่มันตีผมมันได้แต่ดูมุมผมเนี่ยแม่งโคตรต่ำ เอา บักไว้เลยเนี่ยเอา โอ้โอ้ เอา เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยบัก ไอ้เหี้ยแม่งบักบินไม่ไป ไอ้เหี้ย คำกบเกลื่อนทำไมวะทั้งที่ตัวเองแม่งก็หัวร้อนอยู่ คือมุมมันดีนะมุมของไอ้คนที่ฆ่าผมอะ คือแม่งมุมอยู่สูงเว้ยแล้วผมตีไม่โดนสัก skill เลยเพราะว่า skill ผมยิงไปมันก็โดนไอ้ skill ที่มันยิงมามันก็เลยแบบ อันนี้อะไอ้แขนของมันอะไอ้แขนโมจิไอ้ที่มันเป็นแขนยิงมารัวๆต่อยมารัวๆนั่นแหละ ผม skill ผมมันไปโดน skill ไอ้คนนั้นเว้ย มันก็เลยไปไม่ถึงไอ้คนที่มันตีผมอะ นี่คือปัญหา แต่แม่งกว่าจะตีผมตายมันก็สักพักใหญ่เลยครับผมโดนมันตีไปหลาย skill เลยอะ อาโล ดูมันดิว่ามันจะตีผมอีกไหมไม่น่าจะตีแล้วมั้ง อะไรบอสมันจะเกิดวะแล้วไปตีบอสตรงนี้รอกันแล้วกันกระต่ายขาว กระต่ายไฟฟ้า โอ้ยแหลกหลายจังหวะเหลือเกิน โอ้ยเป็นไรเป็นไรเนี่ยกล้องเป็นไรเนี่ย มุมกล้องไม่เป็นไรไม่รู้ เห็นชัดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ แล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ วิ่ บอสยังไม่เกิดอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร ว่าแต่ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกมันเป็น อะไรนักหนาเนี่ย เป็นอาการหนักมากอาการหนักแล้วเพื่อนผมอะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก <laughs> คิงนุบใช่ไหมวะ มันจะคิงนุบไหมวะ ตัวที่แม่งตีกันอยู่อะ อ๋อตัวนุบธรรมดา ก็นึกว่าคิงนุบ ไปไหนมันทักแชทอะไรมันอะ แป๊บขอบคุณ อ๋อ พิมพ์ในเกมก็ได้มาพิมพ์อะไรในแชทส่วนตัววะเนี่ย ผมไม่ตัดด้วยนะขี้เกียจตัดออก มึงพิมพ์ภาษาไทยปกติได้ไหม ไม่ เอาจะพิมพ์ไม่เป็นไม่เฉย โอ้ คีย์บอร์ดมหัศจรรย์ นี่นัดหนึ่ง นัดเล็กๆกลายเป็นเศษขี้เถ้า ก็ไปลืมเปิดฮาคิแฮะถึงว่า ทำไมไม่มีสายฟ้าขึ้นนี่สายฟ้าอ่อนๆ เดี๋ยวแป๊บมันพิมพ์อะไรมาเนี่ย บินขึ้นฟ้าไหมเนี่ย กูหลุดเดี๋ยวเข้าไปอ๋อมันหลุดถึงว่าทำไมเข้าออกเข้าออก มันบอกว่าช่วงนี้เน็ตมันไม่ค่อยดีอยู่ด้วย เปิดบูโซ อาจจะไม่ค่อยได้ตีอะไรนะเพราะว่าแม่งไม่ค่อยเกิดนะ บอสเป็ดก็ไม่ยอมเกิดนะก็เลยไม่ได้ทำ เอา ลืมอีกแล้ว อ่านแชทแป๊บ โอเคกูหลุดเข้าไป กูหลุดเดี๋ยวเข้าไป ทำไมช่วงนี้เสียงกูเหมือนคนใกล้ร้องไห้ขนาดนั้นเลยวะ มีหลายคนบอกนะ ไม่ใช่ในช่องนั้น ในแชทส่วนตัว เวลาที่ คุยกันแบบ โทรแล้วก็คุยกันอะ ไอ้เกาะอันนี้ไปทางไหนวะ ไม่ใช่เกาะเป็ดนี้นะ อันนี้เกาะเป็ดคนละเป็ดนะ หมายถึงเป็ด ภาษาเหนือมาอีกแล้ว หมายถึงเป็ดขาวยักษ์นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตีสักทีเดี๋ยวผมตัดคลิปไป ตอนที่อันนี้ก็แล้วกันเดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่งถ้ามันยังไม่เกิดสักทีนะ ผมตัดคลิปไปตอนที่มันอันนี้เลยก็แล้วกัน อายุโอเค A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  ไอ้นี่นี่เองที่แม่งตีผมอะ ขอสัก นัดเล็กๆ นัดเล็กๆเอา ซ้ำทำไมวะเนี่ย ช่างแม่งเถอะ บินละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบ มันนานเกินไปเดี๋ยวผมตัดคลิปอันนี้ตัดคลิปแบบ ตัดไอ้ตรงที่ระหว่างรอเป็ดมันเกิดออกเลยก็ละ เป็ดอะไรนักหนาวะนะ ตัวเตะเป็นเลเกอร์ชอบคำนี้ว่ะ <laughs> ไม่เกิดสักที มึงรู้ซะไว้มึงรู้ไว้ซะด้วยว่ามึงอยู่ที่สูงมึงเลยฆ่ากูได้ ถ้ามึงอยู่ที่ต่ำเหมือนกูมึงก็ฆ่ากูไม่ได้ไอ้โง่ พิมพ์เกรียนแม่งเลย <laughs> เป็นเด็กเกรียนซะละกู หลุดคำหยาบบ่อยเกิน easy น่าจะเป็นคนไทยนะไอ R U K A A A R U O K A A F เป็นพิมพ์เล็กดิ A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  นุบ
เอาความร้อนอยู่ ขอจำเดียวเวลาคนเยอะเกินละ
อันนี้ก็ R U O K คนละในว่า R U O K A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  แต่ว่านี่ไงนี่ไง <laughs> ไอ้โง่ ด่าแม่ง คนไทยแน่นอนนะถ้าชื่อแบบเนี้ย XD GG 54คนไทยชัวร์ เอาสกิลลั่นอะ คาเมฮาเมฮา <laughs> ปิ้ว อ่ะจอยมาละ กดจอยเข้ามาแล้ว เมื่อไหร่อันนี้จะเกิดว่าอันเป็นเอาเป็นว่าผมตัดคลิปไปจนกว่าบอสเป็ดมันจะเกิดเลย ก็ มันก็เลยเวลาการถ่ายมาตั้งนานแล้วนะ แต่บอสเป็ดมันยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็ภารกิจในการตีบอสเป็ดก็ไม่สำเร็จนะ ก็ มันก็เลยเวลาการถ่ายมาตั้งนานแล้วนะ แต่บอสเป็ดมันยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็ภารกิจในการตีบอสเป็ดก็ไม่สำเร็จนะ แล้วทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ ทำไมเมื่อกี้จอมันดำ ทุกคนมาช่วยปิดคลิปหน่อย ดูหน่อยว่าจะมีใครมาช่วยไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีก็งั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย